สาเหตุที่เราเอารถมาซ่อมมื้อนี้ก็คือ เพราะเวลาเราเติมน้ำลงไปเนี่ยมันจะมีคราบน้ำมันขึ้นมานะครับ สงสัยว่าน่าจะเป็นน้ำออย หัวหรือออยแตกนะครับมื้อนี้ ครับเรามาเบิ่งกันว่า วิธีซ่อมวิธี ถอดออยเขาเฮ็ดจั่งใดกันนะครับ ถอดออยเครื่องรถนะครับ เดี๋ยวเบิ่งช่างเฮ็ดไปพร้อมๆกันนะครับ ตอนนี้เราอยู่ ช่างแดนบริการนะครับ อยู่หน้าสวงนะครับ ตอนนี้ เป็นอู่ซ่อมรถนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปคุยกับช่างแดนนะครับ ว่ามื้อนี้รถมันเป็นหยังนะครับ นี่ครับช่างแดนบริการหน้าสวงเขานะครับ นี่ตอนนี้ผมอยู่กับ <laughs> ช่างแดนบริการนะครับ ช่างแดนมันเกิดจากสาเหตุหยังครับนี่
คือว่าน้ำมันเขา หม้อน้ำ แต่เก่ามันก็ อ้อยหัวไปเสร็จแล้ว
น่าจะเป็นออยหัวนะครับเนาะ
ครับ
มื้อนี้เฮา Chevrolet captiva นะครับ
เอาไปเช็คเบิ่ง เบื้องต้นซะก่อน
ครับช่างบอกว่าน่าจะออยหัวออยแตกนะครับมื้อนี้ คันนี้มันเป็นหยังครับช่างครับนี่
คันนี้ไฟรูปแบตโชว์
โอ้
รูปแบตโชว์คือไดบ่ชาร์จ
ไดมันบ่ชาร์จมันบ่ครับ
ไดชาร์จบ่ชาร์จ
มันน่าจะเป็นเกี่ยวกับไดมันบ่
เกี่ยวกับไดชาร์จไดบ่ชาร์จแบตก็ใส่ไปกับแบตไอ้ไฟก็อ่อนลงอ่อนลงสตาร์ทบ่ติด
โอ้ ครับผม
ก็ต้อง ทำการถอด ไดชาร์จออกมา
ครับ นี่เป็นยี่ห้ออีซูซุนะครับเนาะ
อีซู
รุ่นหยังครับนี่
ดราก้อนดราก้อน
รุ่นดราก้อนนะครับ
อีซูดราก้อน ซูดราก้อน2,500
ครับผม
ไดบ่ชาร์จ สตาร์ทไม่ติด
ครับผม
ไฟหมดนะครับ
ไฟหมดนะครับ
ตัวนี้
ถัดมาอีกคันหนึ่งเป็นยี่ห้อโตโยต้านะครับนี่เนาะ
โตโยต้า
นี่เพิ่นอาการเป็นอย่างมากครับนี่
D4D อันนี้อาการนี่ลูกค้าเจ้าของรถว่ารถ จอดไว้แล้วก็บ่ติด เอายังกำลังมาวิเคราะห์เบิ่งว่ามันเกิดจากหยัง จอดไว้แล้วบ่ติด
ครับผม
สตาร์ทบ่ติด
ครับ
สิเป็นนำ ระบบน้ำมันบ่หรือเป็นนำระบบไฟฟ้าก็บ่ทันรู้จักเพราะว่า
ครับผม
มาเฮายังบ่ได้ตรวจเช็คเลย
ครับ
ลูกค้าก็ต้องการด่วนละบัด
ครับผม <laughs> ครับครับ เบิ่งไปพร้อมๆกันนะครับ ตอนนี้ช่างแดงกำลังเบิ่งนะครับ ว่าจะถอดแบบใดดีนะครับ <laughs> คือเป็นตาถอดยากแต่ช่าง
เอาคือหนาตึบ
หนาตึบเลยช่างว่าครับ ตอนนี้ช่างเพิ่นเปลี่ยนแผนนะครับ จะเอาไปขึ้นลิฟต์นะครับ อันนี้ครับ เปลี่ยนแผนใหม่นะครับ ช่างแดนเพิ่นเปลี่ยนแผนใหม่นะครับ เพิ่นเอามาขึ้นลิฟต์นะครับ อันนี้ เพิ่นว่าบอกว่ามันจั่งสิถอดง่ายนะครับ แคบแฮงพี่น้อง รุ่น Captiva นี่ครับ อยู่ในแฮง ช่างแดง อยู่ในแฮงครับพี่น้อง
มื้อนี้เฮาสิพามาเบิ่งการเปลี่ยนไอ้เป็นออยล์ของ Captiva อยากออกยากแหน่จักหน่อย เพราะว่ามันคับมันแคบ บ่จักติดหยังแหน่ ผลเบิ่งใดก็ติด นั่นนี่ เห็นบ่นี่ เฮาแนมเข้าไปมันเป็นคือคอนโดนี่ เห็นบ่นี่ เป็นชั้น เป็นชั้น เป็นชั้นคือคอนโด นั่นล่ะ
อยู่ในแฮงเนาะ
อยู่ในแฮง อยู่ในแฮง นี่เห็นบ่นี่ สายน้ำ สายน้ำเข้ามานี่ ท่อน้ำ น้ำมันก็สิมาให้มาหล่อเย็นให้น้ำมันเครื่อง น้ำมันเครื่องสิผ่านตัวนี้
ครับผม
น้ำมันเครื่องมาผ่านตัวนี้เพื่อให้น้ำหล่อเย็น แต่ว่าเดี๋ยวนี้ปัญหามันคือมันรั่ว น้ำมันรั่วออกมาแล้วก็ไปเข้าในหม้อน้ำ ในระบบน้ำ เฮาจำเป็นเฮาต้องได้เปลี่ยนตัวนี้ แต่ว่าก็เอาออกยากแน่
เปลี่ยนเป็นออยล์
เปลี่ยนเป็นออยล์มัน เปลี่ยนออกแล้วเฮาก็ไล่ระบบน้ำ ล้างหม้อน้ำหม้อหยังให้มันสะอาดละ แต่ว่าในการเอาออกมันก็รู้สึกว่าสิหมูป่าแหน่จักหน่อย
ครับผม
แล้วก็คือ เอาตัวใหม่มาใส่แล้วปุ๊บก็คือไล่ระบบน้ำให้มันสะอาดนั่นล่ะ ก็จั่งเอาเข้าคือเดิมคือเก่ามันล่ะ ครับ ที่ว่า บ่คือรุ่นอื่น
ครับผม
ครับ
นี่ครับผม นี่ช่างแดนบริการเนาะ
ครับ
กระทรวงเขานะครับ
ครับ ของกระทรวงเฮา
ปิดมื้อใดครับผม
เสาร์อาทิตย์บ่หยุด หยุดวันจันทร์
หยุดวันจันทร์มื้อเดียว
หยุดวันจันทร์มื้อเดียว
หยุดวันจันทร์
เสาร์อาทิตย์ เสาร์อาทิตย์บ่หยุด อาทิตย์เขาหยุด เฮาบ่หยุดครับ
ครับผม
มื้อนี้วันอาทิตย์พอดีมื้อนี้ ลูกค้าเพิ่นเอารถเข้ามาให้เฮ็ด แต่ว่าก็หาซื้ออะไหล่สั่งอะไหล่ไว้แล้ว
แต่ว่าอะไหล่นี่เขามีแล้ว
มีแล้ว มีแล้วครับ
รอแต่ของออกแล้วก็ใส่
ครับ ครับ แม่นครับ
ครับ โอเคครับ
โอเคครับ
มื้อนี้ผมกับช่างแดนก็จะลาพี่น้องไปก่อนนะครับ
ครับ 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 ครับ
ถ้าผู้ใดผ่านไปผ่านมาก็แถวนาส่วงนะครับ
ครับ ครับผม
จะแวะได้เนาะ
แวะได้ แวะได้ครับ
ปิดแต่วันจันทร์นะครับ เปิดตั้งแต่จักโมงครับ
เปิด ลุกยามใดก็เอายามนั้น ตั้งแต่ 6 โมง บางเทื่อตี 5 ก็มี
โอ้
<laughs>
ฮอดจักโมงครับ
เวลาปิดก็บ่กำหนดคือกัน ว่าแต่ตะเว็นตก ว่าแต่ตะเว็นตกก็คือโอเค
โอเคครับ
ครับผม
ครับ
โอเคครับ
ลาพี่น้องไปก่อนแล้วครับ
ครับ ขอบคุณครับ ครับผม